สวัสดีครับ วันนี้บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกใช้พื้นที่ของตัวเองนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นของสนุกเกอร์นะครับ ซึ่งมีหลายท่านอยู่ที่นี่คงทราบดีว่าผมอยู่ในวงนี้มานานมาก 20 กว่าปีนะครับ ในการทำเป็นผู้สื่อข่าวช่วงหลังอาจจะไม่ได้ตามติดสนุกเกอร์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกัน แต่ว่าวันนี้มีข่าวเล่ามาบอกเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่ว่าไม่มีคลิป เพราะว่า มันติดเรื่องลิขสิทธิ์ ถ้าอยากดูคลิปให้ไปดูที่ World Snooker นะครับ เพราะว่า คลิปเนี่ยมันเกลื่อนมากนะครับ แล้วก็พอมันผิดวิสัยเนี่ย แล้วถ้าโดนแบนขึ้นมาเนี่ย ไม่มีใครมารับผิดชอบร่วมกันนะครับ ไม่เอาเด็ดขาด ก็ในวงการสนุกเกอร์โลกในตอนนี้เนี่ย นักกีฬาไทยของเรา ไปแข่งขันที่ซาอุดีอาระเบีย เป็นรายการซาอุดีอาระเบียสนุกเกอร์มาสเตอร์ซึ่งชิงรางวัลมากถึง 103 ล้านบาท มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับ คือต้องบอกว่าซาอุ จัดสนุกเกอร์โลกมาแล้วก่อนหน้านี้เป็นรายการธรรมดา เป็นรายการล่าน้ำจิ้ม แต่ตอนนี้เป็นรายการที่เรียกว่าเป็น World Ranking นะครับ แล้วนักกีฬาเนี่ยไม่ต้องไปแข่งที่ไหนเลย ให้มาแข่งรอบตั้งแต่เหมือนรอบ Qualify Round เนี่ย ปกติเล่นที่เชฟฟิลด์บ้าง เล่นที่ มิลตันคีนบ้าง เล่นที่เลสเตอร์ เล่นที่นู่นนั่นนี่นะครับ แต่นี่ให้มาเล่นเลย บวกกับมือสมัครเล่นเนี่ย144 คนนะครับ ไทยเราก็ไปเล่นรายการนี้ 7 คน ตอนนี้เหลือ 1 คน ก็คือเทพชยาอุ่นหนู เข้าสู่รอบ 32 คนสุดท้ายได้นะฮะ F เนี่ยเอาชนะคริสเวกลินในเฟรมตัดสินนะฮะ 5-4 ที่ผ่านมาเรามักจะเห็น F เนี่ยจะแพ้ในเฟรมตัดสินนะ แต่ครั้งนี้ F ชนะได้แล้วก็เบรกไม้เดียวขาด 75 แต้มนะครับ ผ่านไปได้แล้ว 5-4 เข้าไปเจอกับมาร์ควิลเลียม ตอนนี้ F เนี่ยมีเงินตุนในกระเป๋า 1 ล้านบาทนะครับในการเข้ารอบ แต่การเข้ารอบไปเจอกับมาร์ควิลเลียมเนี่ยถือว่าเป็นของแสลงเป็นไม้เบื่อไม้เบาเลยครับ เพราะว่ามันต่างคนเนี่ยมันเหมือนเก่งเล็กเก่งใหญ่นะที่ผ่านมาคือมาร์ควิลเลียมกับ F เนี่ยมันเล่นเหมือนกันเลย คือสิงห์อีซ้ายแทงเร็วแม่นยำนะฮะเจอกันมา 12 ครั้ง นับเฉพาะในสนามวงการสนุกไม่นับรวมเจอกันในโลตัสบิ๊กซีหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะฮะก็ 12 ครั้งเนี่ยมาร์ควิลเลียมชนะ 10 F ชนะไป 2 นะฮะเหนื่อยหน่อย F ชนะครั้งสุดท้ายเนี่ยปี 2015 รายการอินเตอร์ที่จีน หลังจากนั้นเจออีก 6 ครั้งเนี่ย F แพ้หมดเลยนะฮะต้องตาม ให้กำลังใจอย่างเยอะเลยนะครับในการเจอกับมาร์ควิลเลียมแม้ว่าแกจะเริ่มเฒ่าชแลแก่ชราแต่แม่นยำอยู่และยังอยู่ในมือท็อปนะฮะ ส่วนหมูปากน้ำมือ 26 ของโลกของไทยเรา อันนี้เป็นประเด็น หมูเนี่ย ตกรอบ 48 คน ตกรอบในเฟรมสุดท้ายเหมือนกัน ตามหลังอุตลุดไปหมดเลย 0-2 กับ 1-4 ในการเจอกับหยวนซีจุนจากจีนมือ 39 ไอ้จุนนำ 4-1 หมูตี 4 เท่า แล้วก็ลุ้นในเฟรมสุดท้ายปรากฏว่า หมูเนี่ย มาแพ้ 4-5 นำ 60-0 นะฮะแล้วมาโดนหยวนซีจุนในแทงไม้เดียว 64 แต้ม หมูรับเงินรางวัลปลอบใจไป 11,000 ปอนด์นะฮะก็ประมาณ ครึ่งล้านกว่าๆนะครับ แต่ทีเนี้ยหมูยังลุ้นรับเงินโบนัส ไม้เดียว 147 แต้ม เพราะว่าในรอบคัดเลือกเนี่ยหมูเล่นรอบที่ 3 ใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำได้เลยในเฟรมแรกที่เจอกับอาเมียซาคอสนะครับ แทงไป 147 แต้ม 15 แดง 15 ดำเหลืองเขียวน้ำตาลน้ำเงินชมพูดำตบหมดโต๊ะ โบนัสคือ2,200,000 บาท ถ้าไม่มีใครจากนี้ทำได้ หมูเอาไปเลย คนเดียว2ล้าน2แต่ว่าเท่าที่ผมเช็คดูนะฮะทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันอะไรเองเนี่ยของ World Snooker เอง มันไม่มีรางวัล highest break นะครับ ไม่มีรางวัลเบรกสูงสุด แต่มันมีรางวัล 147 2ล้าน2โอ้โห ถ้าทำได้นะฮะตอนนี้หมูตกรอบไปแล้ว ก็ลุ้นในรอบ 32 คนเป็นต้นไปว่า ใครเป็นแชมป์ก็ปล่อยไปเลย แต่ขอให้คนที่แทงเนี่ย แทงไม่ถึง 147 เด็กไทยจะได้เงิน2ล้าน2หลังจากที่เราลุ้นบิวกันมาทั้งสัปดาห์แล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องของวงการสนุกเกอร์บ้างครับ เรื่องราวของในวงการแบบนี้ติดตามได้ที่นี่นะครับบีแหลมสิงห์ทีวี ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ ไฟฟ้าปะล่ะ <laughs> Electric สนุกเกอร์